ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นรีวิวของตัวแบรนด์ Venturo นะครับผมแล้วก็เป็นโมเดลใหม่นะครับผมที่ร้านได้เอามารีวิวในวันนี้นะครับผมตัวบอกก่อนว่าตัวแบรนด์ Venturo นะครับจะเป็นแบรนด์ลูกของแบรนด์ Gruppo Gamma นั่นเองนะครับผมที่หลายๆ คนคุ้นเคยกันดีก็เป็นแบรนด์จากทางสิงคโปร์นะครับผมแล้วก็ตัว Venturo เนี่ยที่เป็นแบรนด์ลูกก็คือจะเน้นตัวกลไกของทางญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับพวกเครื่อง Miyota เครื่อง Seiko พวกนี้นะครับเป็นหลักเลยนะครับส่วนของ Gruppo Gamma จะเป็นเครื่องสวิสนะครับต้องบอกกันอย่างนี้ก่อน ทีนี้ Venturo รุ่นนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Fieldwatch สามนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูแพ็กเกจก่อนแพ็กเกจของตัว Venturo เนี่ยมันจะมาเหมือนกับตัว Gruppo Gamma เลยนะครับรถหลังๆมานี่นะครับผมก็จะเป็นซองของทาง Gruppo Gamma เลยจะมีช่องในการใส่นาฬิกาของแถมต่างๆผมแยกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับผมนี่ครับจะเป็นช่องอย่างนี้ก็จะมีการอุปกรณ์เปลี่ยนสายครับตัวนี้จะเป็นใส่ช่อง warranty แล้วก็สายสำรองนะครับผม ก็สำหรับตัวนี้เป็น Fieldwatch สามนะครับเป็นเวอร์ชันที่สามของทางแบรนด์แล้วนะครับที่ทำตัว Fieldwatch ออกมานะครับก็คือเป็นนาฬิกาแบบนาฬิกาทหารลุยๆนะครับผมแล้วก็ใส่เน้นการใส่ง่ายๆมีมีความ หนาของตัวเรือนที่ค่อนข้างน้อยนะครับผมทำให้ใส่ได้สบายมากขึ้นนะครับนี่ครับผมก็จะเป็นตัวนี้ Fieldwatch สามนะครับซึ่งเวอร์ชันนี้หลายๆคนจะเคยเห็นตัวที่เป็น จี เอ็ม ที มาก่อนหน้านี้แล้วสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นสามเข็มนะครับผมก็จะเป็นตัว automatic จากทาง Seiko รหัส เอ็น เอส สามแปด นะครับผมก็จะเป็นรหัสของทาง Seiko เครื่อง automatic นะครับ ซี อาร์ สามแปด นั่นเองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูขนาดนะครับหน้าปัดทำออกมาทั้งหมดสองรุ่นนะครับผมก็ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Fieldwatch สาม ตามหน้าปัดเลยครับ Black กับ Grey นะครับผมก็จะเป็นสองสีที่ทำออกมาให้เลือกกันนะครับผมก็จะเป็นหน้าปัดสีเทาแล้วก็หน้าปัดสีดำนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาให้ดูไซส์ก่อนนะครับผม ไซส์ตัวเรือนนะครับผมก็ตัว Fieldwatch สามเนี่ยมันจะอยู่ที่สี่สิบมิลนะครับก็จะเป็นไซส์ที่ใส่ค่อนข้างที่จะง่ายเข้าได้กับเกือบทุกข้ออยู่แล้วนะครับข้อมือในในภาพเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วประมาณนี้นะครับผมใส่แล้วก็ สบายๆครับสี่สิบมิลเนี่ยข้อมือตั้งแต่หกนิ้วขึ้นไปใส่ได้นะครับนี่ หน้าปัดมันจะไม่ดูเล็กนะครับสำหรับตัวสี่สิบมิลเพราะว่าตัวนี้ bezel มันเป็น fix bezel ใช่ไหมครับแล้วก็ความกว้างของตัว fix bezel เนี่ยมันมันมันไม่ได้หนามากนะครับจะไม่เหมือนกับพวกขอบเซรามิกต่างๆนะครับผมที่จะมีความหนาซึ่งจะทำให้หน้าปัดตรงนี้มันเล็กลงไปสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นสี่สิบมิลที่ใส่แล้วดูแบบไม่เล็กแน่นอนนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมเทียบตัวหน้าปัดเทาให้ดูนะครับ ความจริงหน้าปัดสีดำกับสีเทาเนี่ยถ้ามองแยกกันเราอาจจะแยกกันได้ยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงมากโดยเฉพาะยิ่งถ่ายในกล้องเนี่ยจะเห็นค่อนข้าง ยากนิดนึงนะครับนี่ครับตัวหน้าปัดเทานะครับผมตัว Fieldwatch สาม Grey นะครับ ใส่สวยงามนะครับผมนะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูครับ เนื่องด้วยสีเทามันจะไม่เป็นสีเทาที่มันเทาแบบเทาอ่อนมากๆนะครับผมเพราะว่าทำมาเป็นเทาแบบเข้มๆนิดนึงนะครับแต่ดูไม่ดำแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นี่ครับ เซตเข็มเหมือนกันทั้งคู่นะครับจะเป็นเซตเข็มที่เป็นสีเงินนะครับ เซตเข็มหน้าตาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็พรายน้ำต่างๆนานา marker เหมือนกันเลยต่างกันแค่สีเท่านั้นนะครับตัวซ้ายเป็นสีดำนะครับก็จะเป็นสีดำสนิทเลยส่วนตัวขวาจะเป็นสีเทาครับตัว grey ก็คือจะเป็นหน้าปัดสีเทาที่แบบไม่ได้เทาอ่อนมากนะครับผมแต่ว่าเวลาใส่แล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับดำด้านๆนิดนึงนะครับผมจะไม่ได้ดำสนิทนี่ครับ ก็ทำมาให้เลือกสองแบบนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเรือนอย่างที่บอกครับไซส์สี่สิบมิลตัวนี้จะสามารถกันน้ำได้ทั้งหมดนะครับสองร้อยเมตรนะครับผมจะมีเขียนลงรายละเอียดอยู่ที่ที่หน้าปัดด้วยนี่นะครับ ด้านล่างคำว่า automatic นะครับผมจะมี สองร้อย เอ็ม นะครับผมหรือว่าหกร้อยหกสิบ feet นะครับผมในการกันน้ำตัวเรือนครับจะเป็นขัดด้านทั้งหมดนะครับผมลายขัดเป็น satin brush ลายขัดค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมให้ดูตรง bezel นะครับ ต้องดูตรงแสงนิดนึงนะครับผมลายขัดทำมาค่อนข้างเนียบมากนะครับผมแล้วก็ตัวเรือนไม่หนามากนะครับ ผมให้ดูครับ นี่ ตัวเรือนเป็น stainless steel นะครับผมไม่หนามากนะครับผมแล้วก็ลายขัดสวยงามครับ ตัวสายนะครับผมก็เป็นสายคล้ายๆสไตล์ Oyster แต่ว่าตัวนี้ข้อกลางจะเป็นข้อกลางที่มีความกว้างมากกว่า Oyster ทั่วไปนะครับ ก็เป็นดีไซน์เฉพาะของทางแบรนด์เขาเลยนะครับผมจะไม่ได้ไปซื้อสาย โอ อี เอ็ม มาใส่อะไรพวกนี้นะครับไม่มีนะครับผม แล้วก็ตัวสายเนี่ยเวลาเปลี่ยนฝาหลังทึบนะครับเวลาเปลี่ยนเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแบบ Quick Release นะครับเราจะเห็นกระเดื่องที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือใช้การบีบนะครับผมมันก็สามารถที่จะถอดข้อขั้วสายได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผม ค่อนข้างที่เปลี่ยนสายได้ง่ายเพราะว่าเซตนี้เนี่ยจะแถมมาทั้งหมดสองเส้นนะครับก็คือจะเป็นสายเหล็กแบบนี้หนึ่งเส้นแล้วก็ที่สาย canvas ที่เป็นสีคากิแบบนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับสีในกล้องอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะครับจริงๆมันจะเป็นสีโทนน้ำตาลอ่อนนะครับผมเป็นสีแบบเบจทะเลทรายนิดนึงนะครับนี่ บานพับ buckle ก็ให้มาพร้อมนะครับผมเป็นของตรา Venturo นะครับผมอ่ะดูบานพับของตัวสายเหล็กบ้างนะครับ เหล็กหนาแน่นดีนะครับผม stainless steel นะครับล็อกสองชั้นนะครับนี่ครับ แล้วก็มีตัวปรับละเอียดนะครับสี่ตำแหน่งนะครับผมก็เป็นตามมาตรฐานของนาฬิกาทั่วไปบานพับเป็นแบบขัดด้านนะครับผมมีการ wrap มาให้เรียบร้อย นะครับ ข้อค่อนข้างที่คุณภาพดีนะครับและลูกค้าหลายๆคนที่ได้รับไปแล้วเนี่ยก็จะชมนะครับว่า Venturo ตัวนี้มันเรียบนะหน้าตามันจะดูเรียบๆแต่ว่าใส่ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็รายละเอียดงานค่อนข้างที่จะดีนะครับ เป็นมะยมนะครับจะเป็นแบบขันเกลียวอ่านี่ครับ จะมีรูปตัว V อยู่นะครับผมทำออกมาได้ค่อนข้างดีหมุนง่ายนะครับ ก็เครื่องอย่างที่บอกครับ เอ็น เอส สามแปด หลายๆคนอาจจะรู้จักกับ เอ็น เอส สามห้า จริงสามแปดเนี่ย ฟังก์ชันการทำงานไม่แตกต่างกันเลยนะครับผมก็จะเป็นเครื่อง automatic ความถี่ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย รอบแล้วก็แฮกเข็มวินาทีได้แบบนี้นะครับก็คือเวลาตั้งเข็มเอ้ยตั้งตั้งวันที่เอ้ยตั้งเวลาเนี่ยเข็มวินาทีจะหยุดเดินนะครับผมกดกลับเข้าไปก็จะเดิน มันจะต่างกันแค่รหัสสามแปด สามห้าเนี่ยต่างแค่ความหนาของตัวเครื่องนะครับซึ่งรหัสสามแปดมันจะทำให้ทำเคสได้ค่อนข้างที่จะอ่าหนาอ่าบางกว่านะครับผมแล้วก็เซตเข็มต่างๆนานาเนี่ยมันจะยกสูงขึ้นมากว่านิดนึงนะครับผมทำให้มันมีมิติมากขึ้นนะครับสำหรับตัวรหัสเครื่องตัวนี้นะครับนี่ และอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับของรุ่นทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็คือเรื่องของพรายน้ำนะครับ ซึ่ง marker ในการ Field Watch ส่วนใหญ่เราจะเห็น marker ที่มันเป็นเรียบๆหลายๆคนอาจจะเบื่อ marker ของทาง Venturo เนี่ยก็เป็นมาตั้งแต่รุ่นก่อนแล้วนะครับ ที่จะเป็นอ่า marker ที่หน้าตาคล้ายๆกับของ PAM นะครับผมก็มีเลข สิบสอง สาม หก เก้า ที่เป็น marker อย่างนี้นะครับ เป็นสีขาวทั้งหมดเลย แล้วที่เหลือจะเป็นขีดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพรายน้ำที่เขาให้มาจะเป็น Swiss Super Luminova ด้วย จะไม่ใช่พรายน้ำของ Super Super Luminova ของญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ จะเป็นของสวิสเลยนะครับ ผมก็จะสว่างเป็นสีฟ้าในเวลากลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ให้นะครับ นี่ครับความสว่างค่อนข้างดีอยู่แล้ว ถ้าใครเคยใช้ Gruppo Gamma มาหรือว่า Venturo รุ่นก่อนๆนะครับ จะทราบดีว่าแบรนด์นี้เนี่ยพรายน้ำจัดเต็มแน่นอนนะครับ อ่ากลับมาดูนะครับผม ส่วนของตัวกระจกนะครับผมกระจกอ่าเรายังไม่ได้พูดถึงกันเลยครับ กระจกจะเป็นกระจก sapphire box shape นะครับ ก็กันรอยได้แน่นอนนะครับผมเป็นกระจกกันรอย box shape ก็คือจะมีความ อ่าหนาขึ้นมานะครับผมแล้วก็เป็นเป็นคล้ายๆกับโต๊ะนะครับ สูงขึ้นมาแล้วก็เรียบนะครับผมนี่ มีความหนาขึ้นมานะครับ จะไม่ใช่กระจกเรียบที่ติดกับตัวเรือนไปเลยนะครับ อันนั้นมันจะดูไม่มีมิตินิดนึงนะครับ งานตัวเรือนอย่างที่บอกครับเขาทำมาค่อนข้างที่จะเนียบนะครับ เป็นตัวขัดด้านทั้งเรือนแล้วก็ลายขัดสวยงามนะครับอ่ามุมนี้จะเห็นลายขัดเยอะหน่อย นี่ครับ ลายขัดสวยงามอาจจะถ้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่อ่าถ้าดูหน้าเว็บ Official เนี่ยที่ได้สายเหล็กแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับสายที่เป็น canvas แบบนี้นะครับผมราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ หมื่นห้าพันห้าร้อย เลยนะครับผมแต่ของที่ร้านเนี่ยเราขายเซ็ตตัวท็อปสุดของทางแบรนด์เอาเข้ามาแบบเดียวเลยนะครับ ในราคา หมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับผม ก็เป็นราคาพิเศษสำหรับลูกค้าในไทยนะครับผมใครที่สนใจก็ตัวนี้ราคาดีแน่นอนนะครับนี่ครับ ไซส์ สี่สิบ มิลนะครับผมใครที่ข้อมือใหญ่ๆมากๆก็ใส่ได้เพราะว่าหน้าปัดมันไม่ได้ ย่อลงไปนะครับผมหมายถึงว่าความกว้างตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะกว้างสมสมสัดส่วนดีนะครับผมเพราะว่าขอบ bezel ที่เป็น fix เนี่ยมันไม่ได้หนามากนะครับผม ส่วนใครข้อมือเล็กๆเนี่ยรักทุรักสบายๆนะครับ ตัวเรือนโค้งรับของข้อมือดีครับแล้วก็ไม่หนานะครับน้ำหนักใส่ได้สบายแน่นอนนะครับไม่หนักนะครับผมเพราะว่าเป็น fix bezel ด้วยไม่ได้มีตัวเซรามิกอะไรขึ้นมาให้มันหนักนะครับ ก็ตัวนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Venturo FieldWatch สามนะครับมีเลือกสองหน้าปัดนะครับอ่าเดี๋ยววางเทียบกันให้ดูอีกทีนึง จะเป็นหน้าปัดตัวสีดำนะครับผมก็คือตัวซ้ายจะเป็นดำสนิทเลย แล้วก็หน้าปัดที่เป็นสีเทาแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว Grey Dial นะครับ ก็เลือกได้นะครับทั้งสองรุ่นเลยนะครับตอนนี้ยังมีอยู่ในสต็อกแล้วก็สามารถที่จะซื้อหน้าร้านของเราอยู่ที่ทาวน์ทาวน์หรือไม่ก็ซื้อทาง Shopee ก็ได้นะครับจะสามารถใช้บัตรเครดิตได้หลายธนาคารหน่อยนึงนะครับสำหรับตัวใน Shopee ที่ลูกค้าต้องการที่จะซื้อแบบผ่อนอะไรพวกนี้นะครับผมก็ทาง Shopee อาจจะสะดวกกว่าสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ ส่วนถ้าสั่งซื้อเงินสดต่างๆนานาก็สามารถที่จะสั่งผ่านทาง ไลน์ Official ของทางร้านก็ได้นะครับผมก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมก็วันนี้ฝากตัว Venturo FieldWatch สาม เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ